เอาล่ะทุกคนครับ วันนี้ก็พบเกม Summoner อะไรสักอย่างนะฮะ ก็ นี่จะเป็นครั้งแรก ไหมวะ แต่ก็คือผมเล่นไปแล้วมันค้าง ก็เลยไม่เล่นแม่ง นี้ก็เลยมาโหลดในคอม อันนั้นเล่นกับ iPad ที่มันค้างอะ ค้างในที่นี้คือ มันให้ผมกด เดี๋ยวก็ไปดู มันน่าจะต่อจากที่ กดออกมานั่นแหละ
That darned elf.
มันมีภาษาไทยไหมวะ
Time to end this.
หมดเวลาของเจ้าแล้ว
I'll crush you.
ฉันจะจิ้มนาย
Yeah! I'll make you regret coming here!
You talk too much for a Galligan.
นายพูดมากเกินไปนะกาลากอนอะไรสักอย่าง
That's nothing. I have friends of my own.
ฉันมีเพื่อนของฉันมาด้วย
Take him down.
ตีเขาให้สลบลงไป
I'll kill you as I wish!
ฉันจะฆ่าแกไอ้หนูนุ้ย อันดับแรกนะ ฉันต้องทำอะไรกับไอ้นี่ก่อน Where is ภาษาไทย ภาษาไทยอยู่ไหน What the fuck man เนี่ยมันค้างอยู่ตรงเนี้ย คือก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไร
Not enough summoner mana. Insufficient range.
Unable to use. Unable to use.
แล้วเราก็ผ่านขึ้นมาซะอย่างนั้น
It's all because of you. My plans are going wrong. That ball of rock can't have the power of the rift.
Watch out!
ระวัง หลังขึ้นเต่าเปรี้ยง ตุ่มโป๊ะตุ่มตุ่มโป๊ะ โอ้โหฉากเปิดตัวคุ้นเคยมากเลยอะ Summoner War อะไรวะ Con Hello I'm Poop Luna สวัสดีฉัน โพเฟอร์ลูน่าฉันดีใจที่เห็นว่าเธอโอเค ฉันกังวลว่าเห็นเธอตกจาก น้ำเหรอ ยินดีต้อนรับสู่ Continent แปลว่าอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ ไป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  อันดับแรกนะครับ ภาษาไทยอยู่ไหน เอา กดตรงนี้ ไอ้หนู นี่ เนินเขาแอเรียจุดพักผ่อนสีฟ้าคราม ซึ่งเกมนี้ผมจะไม่เอาอะไรนะก็แค่ดูเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเฉยๆระหว่างเล่นกับจอยกับคีย์บอร์ดไหนง่ายกว่าวะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่ที่นี่เหรอ คุยกับโจชัว เรา auto ได้ปะ นี่อะไรอ่ะเอ็มนี่ ไม่ใช่ อ๋อนี่เราต้องเดินไปเองเหรอ วิ่งได้ไหมไม่ได้ กระโดด นี่ โหนเชือกไปเลยไอ้หนู ผมคิดว่าผมคงเล่นได้สักกี่วัน ไม่เกิน2 โจชัว ระวังตัวด้วยถ้าบาดเจ็บก็บอกข้า
滝から落ちてたけど
ดีจริงที่เจ้าปลอดภัยแต่โชคร้ายที่เราเสียดวงตาแห่งอากัสไป
本当に大丈夫か？
ดูเหมือนว่ามันจะร่วงลงไปในน้ำตกหลังวิหารถล่ม คงไหลไปตามกระแสน้ำนั่นแน่ ตอนนี้เราต้องหาสร้อยคอก่อน คลิฟ ท่านช่วยไปบอกสมาชิกของกำลังพิทักษ์ราฮิลคนอื่นหน่อยได้ไหม ข้าเห็นอาริโอเพื่อนท่านอยู่ใกล้ๆนี่เอง ท่านเป็นสมาชิกราฮิลเพียงคนเดียวที่เคยเห็นดวงตาแห่งอากัส ไปบอกเขาว่ามันคือรีลิกที่รูปร่างเหมือนสร้อยคอ ข้าจะไปหาทางด้านบนของแม่น้ำเอง พอเราหาทั่วเนินเขาเอียแล้ว ค่อยไปเจอกันอีกทีที่หมู่บ้านรูเดลินนะ ถ้าเดินไปตามทางก็อาจจะเจอ อย่าลืมนะเราต้องหาดวงตาแห่งอากัสให้เจอ ฝากบอกสมาชิกด้วย ออโต้ได้ไหม ช่วยหน่อย ผมอยากหวดอ่ะ ผมอยากหวดครับ นี่ไง เราอาจจะเปลี่ยนจากเล่นเกมนี้เป็นรีวิวก็ได้นะ <laughs> ว่ามันสนุกหรือเปล่า ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่จะตีเขา เดี๋ยว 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 อ๋อนี่ไง คือก็ไม่ได้จะตีปะ
射程距離が足りません。
อะไรอ่ะ เรากดปุ่มนี้ อ๋อ กดคลิกขวาเป็นการตีเหรอ
気をつけろ。
กองกำลังพิทักษ์ราฮิล
慎重に動け。
อาริโอ คลิฟ เจ้าคือกองกำลังพิทักษ์ราฮิลที่เคยเผชิญหน้ากับรูปปั้นยักษ์แห่งอากัส ที่วิหารใช่ไหม ท่านผู้บัญชาการแมคโคลิฟพยายามตามหาเจ้าอยู่ก่อนที่เขาจะหมดสติไป ท่านผู้บัญชาการแมคคลิฟได้รับอาการบาดเจ็บสาหัส เขาถูกนำตัวไปที่หมู่บ้านเรเดลินทันที หลังจากนั้นพวกกองกำลังพิทักษ์ราฮิลก็กระจัดกระจายไปทั่ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะออกไปหาสร้อยคอในตอนนี้ แล้วมองไปรอบๆสิ เห็ดป่าเยอะแยะเต็มไปหมด เรามาเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้กันดีกว่า เลือก monster ที่ร่วมทางไปกับคุณเพื่อผูกพันธจิต คุณสามารถใช้ skill ครับ โอ้โห นี่เรา เลเวล2แล้วเหรอ
射程距離が足りません。
อ่ะ
気をつけろ。慎重に動く。
ข้าได้ยินแล้วว่าเราต้องหาดวงตาแห่งอากัส แต่ว่าเห็ดป่ายังออกมาจากใต้น้ำตกไม่หยุดและขวางทางอยู่ แล้วเราจะไปได้อย่างไร ยังไงซะหากเจ้าช่วยข้าไล่พวกเห็ดป่าไปได้แล้วก็ ข้าคงไปหาสร้อยคอได้ เฮ้อ ข้าเกลียดพวกเห็ดป่าชะมัด ฟิลิปสหายของข้าก็วิ่งไปหนีแล้ว เพราะเขากลัวพวกมันมาก หลังกำจัดพวกมันได้บ้าง เดี๋ยวเราก็คงจะเจอฟิลิปเอง ถ้าเทียบกับพวกนี้โอกาลกรแล้ว พวกเห็ดป่านั้นจิ๊บจ้อยมาก แต่มันเป็นสัตว์ประหลาดธาตุน้ำ น่าจะเอาเรื่องอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ระวังตัวด้วย จัดการพวกมันพอไม่ขวางทาง แล้วค่อยไปตามฟิลิปคู่ของข้ากัน อือฮึ กดตัว M โอเค ครบ4ตัว ไปคุยกับฟิลิป คุยกับฟิลิป
射程距離が足りません。
แล้วฟิลิปอยู่ไหนวะ Where are you bro ฟิลิป เราจะเดินไปหาฟิลิปกันนะครับ แต่ว่าขอดูนี่หน่อย รับรางวัล ได้อะไรมาบ้างไม่รู้ครับ เฮ้ย จะเอาเรื่องใช่เหรอ อันนี้ก็ธรรมดานะ ก็คือของที่แจกทุกวันเพื่อที่เราจะได้เข้ามาเล่นเกมทุกวันอะไรประมาณนั้น ฟิลิปหายไป ฟิลิปน่าอยู่ไหน
使用できません。
ここはとても危険だ。
เจ้าเป็นใครนะ ข้าก็คิดว่าพวกนี้โอกาลากอนโผล่มาอีกครั้งซะอีก แน่นอนว่าข้าไม่ได้กลัว แล้วก็ไม่ได้วิ่งหนีด้วย ข้าก็แค่มาดูแท่น teleport ที่นี่ แท่น teleport คืออุปกรณ์ที่ช่วยทำให้สามารถกลับมาที่นี่ได้ภายในชั่วพริบตาเดียว แต่มันไม่ยอมทำตามที่ข้าต้องการ ข้าว่าจะซ่อนในที่ปลอดภัยสักพัก แล้วค่อยกลับมา ข้าแค่พูดกับตัวเองนะ เจ้าทำไม เจ้าทำเป็นไม่ได้ยินก็แล้วกัน ข้าว่าจะซ่อนไปที่ที่ปลอดออก โอ้โห บัญชี level up เนื้อเรื่อง quest สำเร็จกองกำลังที่กระจัดกระจาย โอ้ quest สำเร็จแล้วครับ quest ที่1บทที่3จุดประกายอะไรสักอย่าง เปิดใช้งานแท่น teleport
瞬間移動装置が起動しました。
ยอดเลยเจ้าเปิดใช้งานแท่น teleport ได้ในพริบตา คุยกับฟิลิปอีกแล้ว
ここはとても危険だ。
แท่น teleport กลับมาใช้งานได้ปกติแล้ว ข้าก็วางใจล่ะ ขอบใจเจ้ามาก ข้าอยากตอบแทนเจ้าสักหน่อย ข้าเห็นการต่อสู้ของเจ้ากับเคอร์คูเข้า เจ้านี่ยอดเยี่ยมไปเลย ข้ามีของที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้า มีคนจากสภาเวทมนต์ให้ข้ามาน่ะ เจ้ารับไปสิ เหมือนมันจะช่วยให้ทำให้ monster ของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้ อะไรอ่ะ potion อัปเกรด monster คุณสามารถ up level monster ได้ด้วย potion EXP หรือ Angemon คุณสามารถ reset การอัปเกรด monster และรับหน่วยเงินคืนได้ถ้าคุณใช้หินคืนสภาพ monster สามารถอัปเกรดได้ที่เมนูแล้วลองหาปุ่ม monster สิ monster คุณสามารถอัปเกรด monster ได้หลากหลายในวิธีนูนี้ ลองมา up level monster สักตัวกัน ลองเลือก potion สักขวด เพิ่มพลัง กดไป กดอีกตัว เพิ่มพลัง เลือก auto อุ้ย max เลยนี่หว่า เดี๋ยวๆคอยก่อน เผื่อมันจะได้อะไรที่ดีกว่านี้นะ quest ฉากที่1บทที่4รวบรวมเบาะแสเริ่มมาแล้ว
ここはとても危険だ。
เจ้ากำลังตามหาดวงตาแห่งอากัสอยู่งั้นหรือเปล่า หมายถึง relic ที่มีลักษณะเป็นสร้อยคอใช่ไหม ข้าจะลองค้นหามันดู ลองไปพบกับนักโบราณคดีชื่อพลาโนดูหน่อยไหม เขาอยู่อีกฝั่งของสะพานน่าจะเคยเห็นอะไรบ้าง ใช่ เจ้าต้องระวังพวกสลามป่าก่อนที่จะข้ามสะพานไปด้วย ว่ากันว่าพวกมันจะโคลนตัวเองถ้าสัมผัสได้ถึงภัยอันตราย พวกมันอยู่กันเต็มป่ากันเลยตอนเนี้ย อย่างเจ้าจัดการมาได้สัก2-3ตัวได้สบายอยู่แล้วแหละ แต่ก็ระวังให้ดี อย่าเผลอหลงกลเพียงเพราะรูปลักษณ์ที่น่ารักของมันเด็ดขาด ไป ซื้อครั้งแรกได้อะไรอ่ะ ซื้อ ของขวัญการซื้อครั้งแรกปี 2023 รับรางวัลต่อไปนี้ตลอด 3 วัน เมื่อซื้อสินค้ามากกว่า 1 อย่างขึ้นไป ก็คือแผ่นซัมมอน ไฮ 2.99 นะ 3 เหรียญ 90 บาท เอาว่ะ แต่ถามว่ากูซื้อไหม ไม่ซื้ออะ <laughs> เกมมันไม่โดนขนาดนั้น
使用できません。
นอกจากคนที่ชอบไอ้นี่นะ เหมือนต้องสู้ปะ หรือว่าผมชินกับเกนชินก็ไม่รู้อ่ะ ไปฮะ เราไปคุยกับพลาโน่ แล้วพลาโน่อยู่ไหน เดี๋ยวโว้ย จะว่าไปไม่มีมินิแมปอะไรแบบนี้อ่ะ นี่ไง พลาโน่เจ้าอยู่นี่หรือเปล่า
遺跡には古代の秘密が眠っています。
สวัสดีได้ยินว่าบรรดาสมาชิกของกองทัพพิทักษ์ราฮิลมี
それだけ値打ちがあるってことなんです。
summoner อยู่ ท่านเองยินดีที่ได้รู้จัก ข้าเป็นนักวิชาการที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยเพื่อศึกษาซากโบราณและ relic โบราณ ข้าได้ยินว่าที่นี่มี relic ล้ำค่าอยู่ก็เลยแวะมา ถ้าท่านถามว่าข้าเห็นอะไรน่าสงสัยบ้างหรือเปล่านะไม่มีหรอก แต่ถ้าท่านบอกข้อมูลข้ามาว่ามันมีรูปร่างแบบไหนข้าจะช่วยทำให้ท่านได้ รวบรวมเบาะแส ได้ EXP มา 20 และเงินอีก 2,000 เอ้ย 1,000 บทสอนเล่นเลเวลบัญชี เรามาพูดถึงเลเวลบัญชีกัน แต่ที่นี่เพื่อเข้า เลเวลบัญชีของคุณจะเพิ่มขึ้นเมื่อ summoner หรือ monster คุณแข็งแกร่งขึ้น เมื่อเลเวลบัญชีเพิ่มขึ้น คุณจะได้รับรางวัลความสำเร็จด้วย ขยันเก็บเลเวลหน่อยนะ อือฮึ โอ้โห คือเราต้องเดินอย่างเดียวใช่ปะ
遺跡には古代の秘密が眠っています。
อ้าว fuck รีลิกมีลักษณะเป็นรูปสร้อยคอเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าอาจจะช่วยได้ เพราะข้ามีเรื่องจะบอกเกี่ยวกับไซล็อกพรานล่าการูด้าน่ะ ตอนนั้นข้าเห็นไซล็อกกำลังล่าพวกการูด้าแสงตะวันอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้ เขาบอกว่าในบรรดาการูด้าที่โดนจับมามีตัวหนึ่งที่คาบสร้อยคอแปลกๆ พอข้าขอดูการูด้าแสงตะวันตัวที่คาบสร้อยคอนั้นเขากลับบอกว่ารู้สึกถึงลางสังหรณ์แปลกๆจึงปล่อยมันไป ท่านคิดว่าไงเป็นข้อมูลที่ประโยชน์ใช่ไหม ถ้าท่านหาสร้อยคอเจอ ท่านนำมันมาให้ข้าดูสักหน่อยได้หรือเปล่า จริงๆข้าไม่ได้หวังอะไรตอบแทน แต่ในฐานะนักวิชาการก็อดจะสงสัยไม่ได้ ข้าล้อเล่นนะ ท่านอย่าไปใส่ใจเลย แต่ข้าอยากเห็นมันจริงๆนะ ฮ่าฮ่า ตีการูด้า เราต้องไปคุยกับไซล็อก
射程距離が足りません。
คือไม่ได้จะเอาอะไรเว้ย ว่าก็คือเกมนี้ไม่มีออโต้ใช่ปะดูจากทรง ใช่ปะ ใช่ปะ ถ้าสมมุติว่าเมาส์ได้ยังไง มันก็เหมือนเดิมอะ ไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยน อืม อื ไม่มี
瞬間移動装置が起動しました。
โห คนมาทำอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
簡単なことなど一つもない。
สร้อยคอหรือ หมายถึงอันใหญ่ๆลายสีทองหรือเปล่า เห็นสิ ข้าเจอที่การูด้าที่ดิ้นรน อยู่ริมน้ำเพราะหัวมันจมอยู่ พอช่วยมันขึ้นมาก็เห็นมีสร้อยคอแขวนอยู่ที่จะงอยปาก เจ้านักโบราณคดีพลาโน่ที่ดวงตาเจ้าเล่ห์นั่นอยากดูสร้อยคอน่ะ ข้าเลยโกหกไปและแอบเอาไปใส่ไว้ในเกวียน แต่ข้าได้ยินข่าวร้ายว่าเกวียนนั้นถูกลอบโจมตี ผู้ช่วยข้าวิ่งมาบอกนะ การูด้าทั้งหมดที่จับมาอย่างยากลำบากก็หนีไปเกลี้ยง อ๋อ ผู้พิทักษ์แห่งราฮิลอย่างเจ้ากำลังหาสร้อยคออยู่ใช่ไหม เจ้าช่วยหาคนที่ลอบโจมตีเกวียนด้วยได้หรือเปล่า ข้าจะได้แก้แค้น ส่วนเจ้าก็เอาสร้อยคอไป ว่าแต่เจ้าเป็น summoner หรือ แต่มี monster แค่นี้เจ้าไม่รอดแน่ เจ้าลองไปถามเรื่อง monster จากแอเรียลแห่งสภาเวทมนต์ที่อยู่ด้านนู้นดูสิ ไปเรื่อย อุ๊ย อยู่ดีๆก็มีหน้า summon คุณสามารถ summon monster ได้ด้วยคัมภีร์ นี่ ถ้าคุณได้รับ monster ซ้ำกับตัวที่มีอยู่แล้ว monster ตัวนั้นจะกลายเป็นชิ้นส่วนแทน สามารถนำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาใช้ในการอัปเกรด ก็คือถ้าได้ตัวซ้ำก็นั่นแหละ คุณต้องใช้คัมภีร์ในการ summon แต่ใช้คัมภีร์ summon ฟรี จุกรู นี่มัน มีนักรบ ครับ เรามีอยู่ 52 อันเลยเหรอ ว้าว สุดยอดเลยว่ะ อ่าฮะ อ๋อ นี่คือ summon คนละธาตุใช่ปะ อุ๊ย สุดยอดเลยครับ คิดว่าผมอยากจะได้ผู้ชายหน้าหล่อๆ หรือสาวน้อยโลลี่กันล่ะ ไม่ต้องสืบครับ โอ้โห 200 อัน เรามีอยู่ 52 เอา ไป เผื่อว่าจะดวงดี เอ้ย มันมีสายฟ้าว่ะ เราอาจจะได้เลยก็ได้นะ ไม่ใช่ มันก็แค่ สัญญา Shadow Griffin Gryffindor Hellhound ว้าว กลัวอะไร กลัวเด็กดิ ไม่ได้ดีสักตัว น่าจะ normal หมดเลย ดูจากทรงไม่มีเลยนะ 4ดาว 2 3 ตัว กด 4ดาว 4ดาว เกลี้ยง เกลี้ยงกริบ นี่ เอ้ย 4ดาวเว้ย นี่น่ารัก อะ หน้าตาคุ้นๆนั่นเหรอ ซัมมอนมอนธรรมดาด้วย กดไปดิ สุดยอดเลยครับ หมดแล้ว เอ้ย นี่คืออะไรอ่ะ ได้มัจจุรา มัจจุราช3ดาว แล้วทีนี้เราจะได้อะไรวะ โอเค จบไว้ เดี๋ยวนะ ขออันนี้ก่อนดิ แล้วเราจะเอา โอ้ อัพเลเวลสกิลอ่ะ มีอยู่9อัพไปก่อน แล้วนี่ไง monster โอเค จัดทีม จะได มันจัดได้กี่ตัว น้ำ โอเค let's go bro ไหนลองไปตีสักตัวดิ เอา แล้วเรากดอันนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่าเราต้องกด อะไรหรือเปล่า ปึ๊บ เมื่อกี้เลือกอะไรแล้ววะ อ่ะ อ๋อต้องใช้มานาในการเปลี่ยนด้วยเหรอ โอเคสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละ เล่นต่อไหมคง ไม่รู้อ่ะ นั่นแหละ ต้องไปดูก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจที่จะเข้ามาเล่นต่อนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ